สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในปี 2024 เนี่ยไม่น่าจะจบง่ายนะครับเมื่อเจอเกมตุกติกนะในตะวันออกกลางของทั้ง2ฝ่าย2ขั้วทีเดียวกันถ้าไม่เป็น2ขั้วนะครับเพราะมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังซึ่งวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับ คือในตะวันออกกลางเนี่ยส่วนตัวนะครับผมมองว่าไม่จบง่ายก็เพราะว่ามันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบนะครับของทั้ง2ฝ่ายทั้ง2ขั้วเลย คำว่าทั้ง2ฝ่ายประเด็นแรกก่อนนะครับคือ ฝ่ายอิสราเอลแล้วก็ฝ่ายปาเลสไตน์นะอันนี้เรียกว่า2ฝ่ายนะชัดเจนนะครับว่าเป็นคู่กรณีกัน นะความ ตึงเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคู่กรณีโดยตรงนะครับนั่นคืออิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับในพื้นที่ในฉนวนกาซานอกจากนี้นะครับผู้หนุนหลังที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยต่างก็ต้องการเข้ามามีอิทธิพลและผลประโยชน์ใน ช่วงการเปลี่ยนผ่านระเบียบโลกในศตวรรษที่ 21 ซึ่งตะวันออกกลางก็เป็นจุดร้อนแรงจุดหนึ่งนะครับในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ซึ่งพอดีมาบรรจบกันเนี่ยในช่วงทศวรรษ 2020 นี้พอดี นะครับตามไซเคิลวงรอบนะครับวัฏจักรของมันนั่นเอง นะครับรวมถึงนะครับสิ่งที่มองเห็นนะครับในการครบวงรอบนะครับวัฏจักรนะของการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกเนี่ย ในศตวรรษที่ 21 นะครับมาบรรจบกันนะในช่วงทศวรรษ 2020 เนี่ย มันก็จะมีการวัดกำลังกันนั่นเองนะซึ่งในหลายไซเคิลมันเกิดขึ้นเช่นนั้นนะเรามองตามวงรอบวัฏจักรนะครับ รวมถึงวงรอบใหญ่ นะของสงครามก็มาบรรจบนะครับในช่วงทศวรรษนี้พอดีเลย นะโดยเฉพาะในช่วงปี 2024 ถึง 2026 นี้นะครับ ตามการคำนวณนะครับคาบเวลานะของวงรอบวัฏจักรสงครามใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 53.5 ปีนะครับ เมื่อมันเป็นเกมนะครับก็ต้องมีการตุกติกกันนะชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับแต่ส่วนตัวนะครับเชื่อว่าสุดท้ายจะจบลงที่สงครามใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะครับจะเป็นสงครามโลกที่3หรือไม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมหาอำนาจนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาชนตรงกันหรือไม่นะครับนะก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่ตามนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมนะครับก็สามารถติดตามรับชมคลิปดีๆในช่องผมนะครับก็สมัครกันนะครับเป็นสมาชิกเข้ามานะครับก็จะมีคลิปดีๆต่อเนื่องออกมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครเป็นสมาชิกในช่องผมก็ดีนะครับหรือว่าการเลี้ยงกาแฟผมหรือการกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือแบ่งปันนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆนะครับเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาก็เป็นการร่วมสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ